สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map ใหม่นะครับ ซึ่งเรามาอยู่กันใน map ของ Crystal Quest Beta นะครับ ก็จะเป็น map ใหม่นี่แหละ ซึ่งเป็นในตัวของ Beta อยู่นะครับ ยังไม่เป็นตัวเกมจริงเนาะ ซึ่งจะเป็น map ใหม่ใน Roblox นี่แหละ ของฟรีที่ผมจะมาสอนรับเนี่ยก็จะเป็นมีชื่อว่าอ่า Wisdom Shroom Hat นะครับ จะเป็นหัวเห็ดประมาณนี้เลย อ่ะซึ่งหัวเห็ดตัวนี้เนี่ยสำหรับวิธีการรับเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ก็เข้ามาแบบนี้ก่อนที่ผมไปลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ ไม่ยากแต่ว่าอาจจะค่อนข้างนานนิดนึงเนาะ ซึ่งคลิปเนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่ามันสิบสามนาทีของคลิปผมนะครับ อ่ะ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยต้องทำการเล่น tutorial ให้จบนะครับ หรือว่าเล่น beta ในเกมนี้เนี่ยให้จบนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้หมวกทันทีเลยเนาะ ก็แต่ละวิธีเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับ ท่านผู้ชมเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับทำการกดคลิกไปที่ตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ Training Momo นะครับ อ่ะ นี่คือชื่อของมันเนาะ โอเค ผมร้อนมากเลยตอนนี้ แล้วก็เมื่อท่านผู้ชมกดไปนะครับ เขาจะให้เราทำการเล่นมินิเกมเนาะ เฮ้ย มันไม่แน่ใจว่าใช่มินิเกมหรือเปล่า เป็นเกมนั่นแหละ วิธีการเล่นเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ รู้จักเกม Fruit Ninja หรือเปล่า เล่นแบบนั้นเลยนะครับ แบบเอานิ้วกดที่หน้าจอ แล้วก็เอานิ้วลากไปโดนตามปุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งปุ่มสีเขียวเนี่ย แล้วก็ปุ่มสีฟ้าคือปุ่มที่เราต้องลากให้โดนนะครับ ถ้าเกิดเป็นปุ่มสีแดง ถ้าเกิดเรากดโดนเนี่ย มันจะทำให้เราแบบอ่าหมด streak นะครับ เข้าใจไหมครับว่า streak อะแบบเป็นการแบบคูณอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะได้แบบคะแนนเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ เล่นเป็น Fruit Ninja เลยนะครับ แบบวงกลมสีแดงก็จะเหมือนแทนเป็นระเบิดเนาะ อย่าทำให้มันโดนประมาณนั้น อ่ะวิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเนาะ อันนี้ผมก็ใช้นิ้วชี้นะครับ ผมใช้นิ้วชี้ สีแดงห้ามโดนเลยนะครับ นิ้วโป้งผมแบบมันไม่ค่อยโดน ผมเลยใช้นิ้วชี้ดูมันก็แบบเล่นง่ายขึ้นเล่นเยอะเลยเนาะ อันนี้มันแค่สอนเล่นนะครับ ส่วนจริงๆเนี่ยที่เราต้องทำเนี่ยคือกดกากบาทออกมาก่อน อ่ะ เมื่อกดออกมาเนี่ย มันจะเป็น cutscene มาที่ Common Poco มันชื่อ Poco หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดินไปที่เจ้า Common Poco นะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่ตัวมันเหมือนเดิมเลย แล้วก็ทำการเล่นเกมที่คล้ายๆ Ninja Fruit นะครับ Fruit Ninja เออจำชื่อไม่ได้ละ ช่างมัน โอเค เมื่อเล่นครบนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เป็นไข่มานะครับ แล้วก็จะได้เป็น Geode ซึ่ง Geode เนี่ยมันจะเป็นค่าเงินหลักในเกมนี้เนาะ ก็ซึ่งตอนนี้ผมก็มีประมาณ หกสิบหก Geode นะครับ ไม่ประมาณหรอก หกสิบหก Geode นั่นแหละ โอเค เมื่อท่านผู้ชมเก็บครบเนี่ย ท่านผู้ชมเดินตามลูกศรไปเลยนะครับ เพื่อไปรับของประจำวันนะครับ ก็คือ Daily Reward อ่ะ ซึ่งผมได้เป็นพลังอ่า Double Jump นะครับ สามารถกระโดดได้สองรอบเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้นะครับโอเคท่านผู้ชมเดินมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียน empty คือไม่มีใครใช้ทำการกดรูปนิ้วไปเลยนะครับ ต่อไปก็กด add geode ไปนะครับ กดตามที่อ่ามันจะเป็นวงกลมที่เขาอ่าวงกลมให้นะครับ กดตามไปเลยเนาะ โอเค กด crack one crack open <laughs> อ่านผิดขออภัย ตรงนี้ก็จะได้เป็นพ็อกโกนะครับ ซึ่งจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนิดนึง ก็ไม่เยอะมาก กดตามวงกลมเลยนะครับ กดไป แล้วกดช่องนะครับ อ่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพ็อกโกขึ้นมาใส่ตัวเราแล้ว โอ้โห ใส่แทนขาเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ quest ต่อไปเราต้องทำการเก็บเจ้าคริสตัลตัวนี้เนี่ยทั้งหมดสามอันนะครับ ซึ่งอันแรกอยู่ตรงนี้ อันต่อไปก็ตามผมมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้เนาะ ซึ่งผมจะเร่งความเร็ว ก็ตามไม่ทันกันแล้วกันนะครับ โอเค ผมร้อนมากเลยตอนนี้ โอ้ ร้อน เช็ดเหงื่อกัน โอเค ส่วนอันต่อไปนะครับ ก็ตามมาเหมือนเดิมเลยโอเคเมื่อท่านผู้ชมเก็บครบนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็เดินกลับไปที่ออร่าตรงเดิมตรงที่เราอัปเกรดเนาะ โอเค จากนั้นนะครับบอสตัวใหม่มันจะขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องทำการไปตีบอส อ่ะ ก็ท่านผู้ชมไปตีก่อนนะครับ การตีบอสเนี่ยก็คือการเล่นไอ้เกมนินจาฟุตนั่นแหละ ฟุตนินจา เมื่อท่านผู้ชมเล่นจนจบเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้เป็นตัวของ Geode นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ไข่เนาะได้แค่ Geode นะครับ ซึ่ง Geode เนี่ยเราจะใช้ในการอัปเกรดอ่าเจ้าตัวพ็อกโกนะครับสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาเมื่อกี้อ่ะ ซึ่งก็เดินเก็บ Geode ด้วยเนาะมันจะเป็นวงกลมสีส้มนะครับ เดินกลับไปนะครับ กลับไปที่เดิม อ่ะกด continue ไปนะครับท่านผู้ชมเดินกลับไปอัปเกรดสัตว์เลี้ยงเนาะอันนี้คือผมจะพาไปอัปเกรดสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็อัปเกรดเพื่อจะมันจะได้ดีขึ้นนะครับ ก็เดินมาที่เดิมนี่แหละ แล้วก็กดรูปนี้นะครับ มันจะเป็นการอัปเกรดเนาะ ก็กดไป แล้วก็ทำการกดอัปเกรดพ่อโกะไปนะครับเออจริงๆไม่ต้องเดินมาก็ได้นะครับ ผมงงตัวเองว่าเดินมาทำไม ก็กดอัปเกรดไปประมาณเลเวลเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ ซึ่งผมเอาเป็นเลเวลสี่ แล้วก็ท่านผู้ชมเดินมาด้านบนนี้นะครับ โอเค ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยต้องมีอ่าเจ้า Geode ทั้งหมด สองร้อย ก่อนนะครับ เพื่อปลดล็อกโซนนี้ ซึ่งโซนนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนหลักในการทำ EVENT ของเรานะครับ แล้วก็จะได้พวกของต่างๆเนาะ โอเค เดินมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมต้องทำการมาเล่นอ่าเกมฟันเอ้ยไม่ใช่ฟูดินจานะครับ ฟันฟันลูกออฟก็ได้อะเออผมเล่นเล่นเกมนี้ก็ได้อ่ะเมื่อท่านผู้ชมเล่นจบนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เป็นไข่ของเจ้าตัว ลืมชื่อ โอเคไม่เป็นไร มาตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นมันชื่อว่าอะไรอะครูโซหรือเปล่าอันนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เล่นไปเหมือนเดิมเมื่อเล่นไปท่านผู้ชมก็จะได้ไข่ของครูโซมานะครับชื่อครูโซหรือเปล่าวะเออนั่นแหละ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับกลับตามผมมาเลย กลับตามผมมาคืออะไร ตามผมมานั่นแหละ กลับไปที่เดิมนะครับ ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ขออภัยด้วยแล้วกัน กลับไปที่อ่าที่ฟักไข่นะครับ นี่มันพันเป็นอะไรไม่รู้ กด add geode ไปนะครับ อ่ากดไข่ไป แล้วก็ระหว่างรอเนี่ยท่านผู้ชมสามารถไปเล่นเจ้าตัวบอสตัวเมื่อกี้ได้นะครับ ตัวแรกเนี่ยไอ้ตรงฝั่งนู้นอ่ะเออนั่นแหละ เพื่อเป็นการรอได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมอาจจะได้ตังค์ไม่ได้อาจหรอกจะได้ตังค์นะครับ แล้วก็มาอัปเกรดพวกสัตว์เลี้ยงของเราโอเคนะ กลับมาดูไข่ของเราดีกว่า กด interact ไปนะครับ กด crack open เอาเดี๋ยว ผมลืมใส่อีกอันนึงนะครับ ขออภัยนะครับ โอ้โห ต้องใส่ไข่อีกอันนึงไปเนาะ ผมลืมเจ้าตัว Crucial เลยนะครับ อ๋อ ไอไข่อันแรกชื่อ Totem Eyes ถ้าเกิดหมดเวลาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถ crack open ได้เลย ท่านผู้ชมก็จะได้เป็น Totem Eyes เออ ติด R อีก เอ้า โอ้ โคตรหลอนนะโอเคก็ไข่ต่อไปนะครับ เป็น Crucial กด crack open ไปนะครับ เมื่อกดไปเนี่ย ไข่มันเปิดออกมากลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ Crucial นะครับ ไม่รู้ใช้ทำอะไรได้ ใช้ อ๋อ ใช้ตีประตูเขียวๆที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้ โอเค ท่านผู้ชมก็ทำการอัปเกรด Totem Eye นะครับ จนกว่าตังค์เราจะหมดเลยเลยนะครับ กดไป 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 โอเค เมื่อตังค์เกือบหมดแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมก็ทำการใส่ Totem Eye แทนตัวพ่อโกะของเรานะครับ โอเค มันก็จะเป็นตาประมาณนี้ ท่านผู้ชมก็ โอเค ช่วงนี้นะครับ เป็น เป็น quest นะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำเนี่ย ท่านผู้ชมต้องทำการตีเจ้าบอสตัวนี้เนี่ย จนกว่าท่านผู้ชมจะเลเวลห้าเนาะ ซึ่งเลเวลก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็เลเวล อ่ะ ผมดูแบบนึง มองไม่ค่อยเห็น เวลสามนะครับ อ่ะ ก็ไม่พูดละ เล่นไปเรื่อยๆเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลห้าแล้วนะครับ ก็เออ นั่นแหละเมื่อท่านผู้ชมเลเวลห้าเนี่ยท่านผู้ชมเดินตามผมมาเลยนะครับ โอ้ เหงื่อเข้าตา แสบตา โอ้ แบตต่ำอีก ผมลืมชาร์จ เมื่อท่านผู้ชมมาถึงเนี่ย ท่านผู้ชมก็กดตรงเลือกตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำการใส่เจ้าตัวนี้ไปนะครับ ครูโชนะครับ เอ้ย ใส่พอกโกก่อน แล้วก็ใส่ครูโชนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมเลเวลห้าเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะสามารถใส่ได้อีกช่องเนาะ สัตว์เลี้ยง ซึ่งตัวครูโชเนี่ยจะทำให้เราตีประตูสีเขียวได้นะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมทำเนี่ย ท่านผู้ชมทำการหาคริสตัลสีส้มๆนะครับ ทั้งหมด สิบสอง อันนะครับ ซึ่งทุกอันเนี่ยตามผมมาเลยนะครับ นี่นะครับครูโชใช้ตีประตูสีเขียวนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ใช่แหละ เออ ครูโซมันถือมือซ้ายนะครับ เราเห็นไหมว่าเราตีไปก็ใช้มือซ้าย ผมว่าใช่แหละ เออ นี่แหละ คือเราต้องมีครูโซนะครับ โอเค เมื่อท่านผู้ชมมาถึงตรงอุโมงค์หรือเปล่าเป็นถ้ำท่านผู้ชมเปลี่ยนตัวครูโชนะครับไปเป็น Totem Eye แทนนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าด้านบนเนี่ยมันไม่สามารถปีนได้นะครับ เมื่อใส่ Totem Eye ใช่ไหมท่านผู้ชมก็จะเห็นพวกก้อนหินนะครับมันโผล่ขึ้นมานะครับ ก็เราจะได้ปีนขึ้นไปได้เนาะมันเป็น skill พิเศษของ Totem Eye จะเห็นสิ่งที่เราแบบมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้นะครับ ก็อันนี้คือความสามารถของ Totem Eye เนาะจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ step นี้เนาะซึ่งก็ท่านผู้ชมสามารถเลื่อนหน้าจอแล้วก็หาเพชรได้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นเส้นๆด้านล่างอ่ะเป็นเส้นๆสีส้มๆนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เจ้าตัวคริสตัลนะครับซึ่งมันจะบอกตำแหน่งนะครับว่าคริสตัลอยู่ตรงไหนเนาะซึ่งก็ตรงส่วนนี้เนี่ยไม่ต้องดูตามคลิปผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมกลัวท่านผู้ชมเดินตามไม่ทันนะครับเพราะว่าผมเร่งความเร็วโอเคเก็บครบแล้วนะครับเมื่อเก็บครบเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปที่แสงออร่าที่เราอัปเกรดสัตว์เลี้ยงเออไม่ใช่อัปเกรดที่เราฟักไข่อ่ะก็เดินมาที่ออร่าตรงนี้นะครับตอนนี้คือจะได้ของฟรีแล้วเนาะโอ้โอเคตอนนี้นะครับก็จะมีบอสใหม่คือ Singular Crucial นะครับมันโผล่มาซึ่งก็ตามผมมาเลยนะครับว่าเจ้าบอส Singular Crucial อยู่ตรงไหนนะครับเมื่อเราตีบอสตัวนี้เสร็จเนี่ยหรือว่าเล่นเกม Fruit Ninja เราก็จะได้เจ้าตัวไอเทมฟรีทันทีเลยนะครับก็เดินตามผมมาเลย มาละ Singular Crucial ผมได้เวลาเล่นเกม Fruit Ninja นะครับเซียนจัดเลยตอนนี้ มือทองละโอเคเมื่อท่านผู้ชมเล่นเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมนะครับก็จะได้แบชแล้วก็ของฟรีทันทีเลยนะครับ แล้วมันก็จะมี cutscene ว่าเรานั้นผ่าน beta แล้ว ซึ่งก็เขาบอกกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดผ่านตัว beta ไปเนี่ยท่านผู้ชมจะรับไม่ได้แล้วนะครับสำหรับของฟรีตัวนี้เนาะเพราะว่า map มันจะเปลี่ยนไปแล้ว ก็แค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับซื้อเสื้อเล่นเกมคริสต์มาสแบบผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ